ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ กลับมากับการรีวิวนะครับตัวของจี้ใหม่ Monster Avocado นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อสร้างครบ3อาคารนะครับโอกาส 80% จะย้ายไปยังจุดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะอยู่2 turn แล้วก็ turn ที่3เป็นต้นไปจะลบ 47% ก็คือจะเหลือ 33% แล้วก็จะได้รับเงินเดือนเพิ่ม 100% นะครับผมตัวละครที่ผมมานำรีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของสีกันดีนะครับ แล้วก็จี้ที่จะนำไปก็คือจะเป็นหมวกไทเทเนียมนะครับแปรงทาสี แล้วก็โดนก๊อปปี้บริจาคนะครับเพื่อเพิ่มโอกาส ถ้าคู่ต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามเขามี จี้ monster เหมือนกันนะครับเวลาเขากลับมายังจุดสตาร์ทเราก็มีโอกาสจะได้ เมืองแล้วก็มีโอกาสที่เขา สร้างเราจะได้โอกาสสร้าง landmark เพิ่มด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่ได้มีการจบวิก ใน turn เดียวของเขานะครับผม ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับเดี๋ยวเรา มาสุ่มจี้ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับเป็นจี้ตัวที่เหลือจากได้ฟรีจากตัวการสะสม GS นะครับ ตอนที่จะได้ตัว Monster Avocado มานะครับผม ก็มีแจ็คแพทโลนะครับโดนพิทักษ์วิกตอรี่แกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายนะครับแผนป้องกันเบ็ดเสร็จ นะครับผมที่ต้องการจริงๆก็จะมีแจ็คแพทโลนะครับแล้วก็โดนพิทักษ์วิกตอรี่มาเป็นตัวของ เอามารีออฟนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปสุ่มกันเลย เจแพทต้องมาแล้ว ไปครับจีที่2 แจ็คแพทโลแจ็คแพทโลนะครับแจ็คแพทโล รองเท้ากระโดดสีทองครับ ไปครับ ไม่น่าไหวนะคนเนี้ย อ่ะสุดท้ายครับ สเก็ตจรวดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เล่นใน ด่านหัดเทพนะครับผมเพราะว่าตรงนี้คือ มี ในแถวนะครับเมืองจะจบได้เร็วที่สุดนะครับแต่ลองไปลองดูว่าเราจะจบ turn ได้เร็วที่สุด กี่นาทีนะครับ โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเคครับเราเจอกับ Dark Sid นะครับโอ้ จีก็โหดอยู่เหมือนกันนะโอเคนะครับ
Double 2
โอ้4 กับ2
จงขโมยหอกของเทพและหลบหนี ขวา
ขวาอีกแล้ว
ขวา
โอเคเราหยุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ทอย2อีกครั้งหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
นะครับ โอเค
Double 2เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นจี้ประจำตัวออกนะครับ โอเค โอเค จี้ไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคออกแล้วครับ ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เรา อะไรดีเอ่ย เอา5ไปก่อนเลยนะ
5เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โอเคครับ แบบนี้เราจบได้เลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ใช้เวลาไปแป๊บเดียวเองนะครับแบบนี้เทิร์นเดียวจบ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ้าว ตัวเดิมไหมเนี่ย โอเค ใช่ครับตัวเดิมแต่ตอนนี้เขาได้เริ่มเล่นก่อนโอเคครับ
Double 8ติดคุกลอยฟ้า
อ้าว ก็ทอยพลาดเองนะครับเนี่ยโอเคไปเรา
Double 4
จะไป4ก่อนเลย เหมือนเดิมครับสูตรเดิม
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โอเค
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ โหมุมไม่ออกนะครับ
4 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปครับ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
จบอีกแล้วครับผม เทิร์นเดียวจบเหมือนเดิม นะครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เร็วมาก เร็วมากจริงๆนะครับ จริงผมรอจีนี้มาก็นานพอสมควรนะครับ เพราะมอนสเตอร์ค่อนข้างได้ยาก นะครับกว่าจะได้จีนี้มาก็ ถือว่า คุ้มครับ โอเค เดี๋ยว คลิปนี้ก็ รีวิวไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะมารีวิวตัวของ จี้อีก 3 ชิ้นนะครับ จะมีตัวของ แลนยานนะครับแลนยานอวกาศ นะครับผมสีทอง แล้วก็โดนวิกตอรี่นะครับ ที่ย้อมสีมาพร้อมกัน แล้วก็ ตัว รองเท้าโล่นะครับผม สีเลือด โอเคครับผมก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้นะครับ ผมก็กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ ก็จะมีการรีวิว จี้แล้วก็ตัวละครเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม ครับผมวันนี้ก็กลับลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ